แคบครันแล้วเออ ทีนี้โดยตำปลื้อแล้วด้วยความที่แคบ กูปวดตามานกับเมียกำลังลุกๆพอดีแม่ยาย ก็ดีแต่ยอบเลยอยู่บนตึกเด้อ ทีนี้แกนปวดตาตายแล้วพี่เดียว ทีนี้จ้าแกนึกนุกขึ้นกันเลยแกกันนี้ พอเห็นกูตามาน แกแกทำขึ้นกันเลยแกแกทำกับร้อย พอดีลุงรัดเลยตัดกล้วยน้ำวาแกไปแคว้นไว้เครือนึง รัดน้อยรัดแต่รับนั่งอ๋อ แกตัดอยู่กันนั่งเออแกตัดแกกล้วยน้ำวาแกไปแคว้นไว้เครือ แม่ยายมึงทำมันกับกล้วยเออในขณะที่กูกำลังนุกกับเมียแม่ยายก็กำลังนุกกับกล้วยไม่เราแกนุกลืมตัวว่าปลื้มไม้ด้านแยกแล้วลงดังพลึง กูตกใจกว่าน้องเออโจรโจรโจร เมียว่าโจรเพื่อปีนั้นเวอแม่นั้น ว่าแม่ได้เห็นนอนใกล้จงอยู่ล่ะ แล้วแม่ได้นอนใกล้จงอ่ะก็กล้วยอันนี้กินไงอ่ะ เปรตกลั้นกว่าป้า เออแต่กูนี่ปฏิญาณตนเลยจากนี้ไอ้ไรแต่ข้าวกับกล้วยกูไม่เตะตองกูไม่กินเลยเก่งโลกกล้วยกล้วยตอดกล้วยอะไรกูไม่กิน ใช่ไม่กินกล้วยกูถือว่าปอตากูอับ แกมีพระคุณต่อกู ถือว่ากล้วยอันปอตามึงอ่ะกูไม่กินเลยคำว่ากล้วยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงลำบากเพราะนั้นเร็วแม่ยายมึงตายไปแล้ว ตายแล้วเออปลัดนั้นเนี่ยตายพ้น อันเออมึงว่าตอนที่พิมพ์บัตรเอพิมพ์บัตรอ่านจบว่าบัตรที่คนนี้ตาย เชิญรวมานเจ้าพนากิจรบ คุณแม่ตึง อายุหกสิบเจ็ดตายโดยลูกกลวยปักหน่อย ลูกเปรตอะไร อันเออ ว่านุกเป้าตั้งกลวยตั้งแกน ลำบากเออเพราะฉะนั้นเรียบร้อยแม่ตายได้แล้วตายได้แล้วเออ
เพราะในป่าแห่งนี้สัตว์ร้ายเยอะกับเราเล่โรป่า ถ้าว่าแจ้งแดดไม่ตรองลงในป่าได้แล้วแสดงว่าสัตว์ร้ายมาก หน่วยโรโร นี่เชื่อจริง กระทิงกันไม่กลัว จริงก็ไม่กลัวกลัวแรด แรดกลัวได้กลัวได้กระทิง เห็บก็น่ากลัว อะไรนะพี่หนุ่ยเห็บ ใจน่ากลัวเห็บอ้าวไอ้เจ๋งไม่รู้เห็บในในตีน่ากลัว จริงกูที่ได้เที่ยคนได้นอนโรงพยาบาลวันก่อนปล่อยเห็บ เห็บก็นอนโรงพยาบาลเออ แปลว่าตัดยางทวนยางถึงดูแลเห็บลมหมาก ทีนี้ให้เมียหาเห็บให้กลางคืนตามเกียงปองก็ อยู่กองที่ให้เมียหาเห็บให้ข้ากูหนุ่งผ้าจุบแล้วนอนหาก้าเมียป้าเกียงเหมือนตรองก็ว่างก้า แควกไปแควกมาก็มันจองกันได้ พอจองกินเนื้อเตะปะนั้น เมียยกมือยกก้อยเอามือยกก้อยกำไว้ปะเนี้ยแล้วเคียงไปตั้งมือปลากว่ากำก้อยปลาใจแควกห้าเอฟ เคียงปองตั้งไว้หลัง แล้วพอพอแวบมันลืมได้ รอยตึกแคบแล้วเทเด็ดกับมือน้อย วางมือกำก้อยนัวมาได้เด็บ เปลี่ยหยัดแหม่มตุบลงบนป่วยเคียง นอนโรงพยาบาลกู เดี๋ยวปรำก้องบนนั่นไอ้นู่นนู่น จริง จะเปล่าโยไม่จะเปล่าเรือ ไอ้ผมโยกองที่ยางเลี้ยงหมูกูกับเมีย โบสาบกับเปรต ทีนี้เราโยกไกลบ่อเลยก็เอาพิมพ์ยางใช้น้ำไป ฝ่ายหลังได้โจได้จ้าเลยดึกดึก ให้โบสาบกับมันเร็ว ซอย สาบไม่พอรำใจไปใน ในน้ำมึงกันแล้ว ใช่ในน้ำเออกูพอเจ็ดเรื่องเมียออกมาถึงจีก้ากรวมพิมพ์ สามเดือนว่างรำออกมา ซอยมันไล่ มุมเลย รองเมียกู พอทีหลังกูแก้แกนอย่างผม แก้แกนเนื้อ ผู้จะจ้องตัว กูไปแกล้งเพื่อนก็ ป้าปูไปตึงใจในพิมพ์บ้านเขาก้าวไอ้กีบ ของตัวตัวตายกูไว้ในพิมพ์บ้านกู มึงแล่จริงแกเว้นซอยตัวตายกูป้าใจของเขา ตัวเป็นกี่ว่าเมียกูเหลาพ่อเหลาตา พักผ่อนกันตรงนี้ ก็มันใกล้ค่ำแล้วหรือกงนั่นได้ยินเสียงไก่กัน หน่วยทำเสียงไก่ใครจริงไก่จะไก่เตือน เสียงกา กากา